ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะ ว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
จนอะไรหรือรวยอะไร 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 เมื่อไรจะรู้สักทีนะ ว่ามีมากแล้วอะไร
เริ่มครับผม
ครับนี่มาทำอะไรกันครับพี่เล็ก
วันนี้มานั่งทำอปริหานิยธรรมกันครับที่ห้องอาจารย์
ทำอปาริหา
ซึ่งปกติก็ มานั่งพูดคุยกันนะครับ
พูดคุยคืออปาริหานิยธรรมนะครับ
ใช่ใช่หรือว่าพูดเป็นภาษาธรรมะก็ว่าอปริหานิยธรรม
การ คือการ
ก็คือมาประชุมกันแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเรื่องการงานเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องของจิตใจในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ว่าเรามีการงานเป็นยังไงบ้างมี
นะครับ
อาสารเดินอารนามากยังครับอันนี้มันหายหมดหรือยัง
จิตใจ เป็นสุขเป็นทุกข์กันยังไงบ้าง
ครับ
มีอะไรที่ควรจะขัดเกลามีอะไรที่ถูกต้องแล้วควรจะส่งเสริม
ของเก่าเนื้อทำใหม่แล้ว
นะ
ครับผม เออ
เราสื่อออกไปข้างนอกพี่เล็กบอกอ่าสถานที่ตรงนี้นะครับผม
ไหนลองน้อยลองดูก็ได้ครับว่าน้อยยังมีลาย
อ๋อ เอ่อตรงนี้ก็เป็น บ้านพักของอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะครับ ก็นี่เป็นในในห้องพักของอาจารย์เป็นห้องพักส่วนตัว <laughs> ซึ่งก็จะเห็นอาจารย์กำลังนั่งทำ กายบริหารโยคะอยู่นะครับ แล้วก็มีพี่น้องที่มานั่งล้อมวงกัน ดื่มน้ำร้อนช่วงเช้านี่ประมาณ ตอนนี้จะหกโมงแล้วครับอีกสิบนาทีอากาศก็จะหนาวอยู่พอสมควรครับผม
ไล่ไล่ดูแล้วแหละบางชื่อมันอาจจะผิด
นะฮะห้องอาจารย์หมอภูผาคว้าน้ำนะครับ
ครับผม
นะตอนนี้มีพี่น้องทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้พี่ป้อมทำอะไรเอ่ยเนี่ย
ป้อมกำลังติดต่อ อืม
ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยเป็นยังไงเอ่ย นะเอ๊ะมีโทรศัพท์มีคอมพิวเตอร์นะ อ่ามีระบบซูม นะการนั่งพูดคุยกัน ที่ต่อไปถึง นะต่างประเทศนะต่างจังหวัดนะก็จะมีพี่น้องที่เข้าซูมกันมานะเข้าซูมกันมาจากนะจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับนะที่จะมานะแลกเปลี่ยนธรรมะกันศึกษาธรรมะเพิ่มเติม จากหมู่กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมกันนะครับ อันนี้ก็ นะมี น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนน้ำสมุนไพร นะต้มมาดื่มกันตอนนี้ เอ่อองศาก็อยู่ที่ประมาณสิบองศานะครับ อุณหภูมิตอนนี้ นะครับ
ในห้อง
อ่า อุณหภูมิในห้อง นี่ก็บรรยากาศของการปฏิบัติธรรม นะก็เป็นบรรยากาศของการคุยธรรมะยามเช้ายามยามหัวรุ่งเลยนะครับ
นะพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวธ นะ อะไรที่พึ่งตัวเองได้ ทุกอย่าง นะที่มันจำเป็นต่อชีวิต เราก็พึ่งตัวเองให้ได้มาก พึ่งตัวเองให้ได้มาก นะ กินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่เราแข็งแรงที่สุดเท่าที่ เราไม่ทรมานตน เก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่ไม่ฝืดเคือง ที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป อย่างนี้เป็นต้น นี่คือเศรษฐกิจที่ดีเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่เศรษฐกิจที่ดีคือต้องหาเงินให้ได้มาก นะไม่ใช่ หาเงินให้ได้มากแต่ไปซื้อสารพิษกิน หรือหาเงินให้ได้มากแต่แต่ไม่มีจะซื้อกิน นะ สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ก็ไม่มีจะให้ซื้อกิน หรือบางทีก็หาไม่ได้เลยหาลำบากลำบากด้วยซ้ำ ยุคนี้ก็หาเงินลำบากลำบากด้วยซ้ำก็ไม่มีจะซื้อกิน อย่างนี้เป็นต้นมันมันลำบาก อาจารย์ดูแล้วมันลำบาก แต่ถ้าเราอยู่อย่างกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะ ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐานหลักของชีวิต เอากสิกรรมไร้สารพิษนี่เป็นฐานหลักของชีวิตเลย เป็นพื้นฐาน หลักจำเป็นสำคัญต่อชีวิตเลยเมื่อเช้านี่ก็แม่ทางเบิกบานเอามาให้ เอามา ให้ถ่ายรูปนะโอ้โห นะเบลอเลยนะ โอ้ไม่น่าเชื่อ แสดงให้เห็นถึงศีลถึง องค์ประกอบต่างๆที่ เรา ทำได้ลงตัวโอ้โหลูกผักกาดอะไรก็ไม่รู้นะ ผักกาดอะไรที่เข้าไปดองนั่นแหละนะ ผักกาดเขียวปีนะโอ้เบลอเลยนะ เออปลูกเก่งกันมากขึ้น นี่ขนาดว่าของเราเนี่ยไม่ได้ไปใช้ปุ๋ยจากที่อื่นเลยนะ ใช้ปุ๋ยในพื้นที่ก็คือ อินทรีย์วัตถุนะใช้เศษอาหาร เศษกิ่งไม้ใบไม้ นะเศษหญ้าต่างๆนะมา หมักลงดินเท่านั้นเองนะมาคลุกลงดิน นะ เอาดินกบๆหน่อยนึง นะ โอ้โหประสิทธิภาพสูงนั่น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 แหละนั่นแหละโอ้โหแต่สองต้นนะดูสิดูสินะ โอ้โห นะ เนี่ยมันมหัศจรรย์นะนะพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พี่น้องเรานะ เอ่อพากัน นะพี่น้องเราพากันช่วยกันปลูกช่วยกันทำในตอนนี้เจริญงอกงามดีได้ใจทีเดียวนะ
ค่ะเจริญธรรมสุนทรีค่ะพี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี ต่างๆนะคะป้าแขกนะคะดินช่วยฟ้าค่ะ บันทึกคลิปเล็กๆนะคะ บน แปลงเบิกบานนะคะบริเวณเฮือนยะขินนะคะ ก็ไม่มีคนถ่ายค่ะมีคนเดียวค่ะตอนนี้ หมอกลงหนามากนะคะวันนี้สิบกว่าองศาค่ะ ให้พี่น้องทุกท่านที่คิดถึงเรานะคะได้ชมภาพ ตรงนี้ค่ะอันนี้ก็บรอกโคลีนะคะโตมาก อยู่ไกลๆใกล้ๆนี่จะเห็นว่าความมีพลังของเขามากมายขนาดไหนนะคะ โอ้มันใหญ่จริงๆเนาะเอียดกรอบแล้วแค่แค่ท่านผู้ชมคะแค่เอียดจับเนี่ยได้ยินเสียงเลยนะคะ ได้ยินเสียงเลย อ่าสามช่อแล้วเอียดเราไปนู่นกันเราเก็บคะน้ายอดไปให้พี่น้องเราแหละอันไหนที่ใหญ่เนี่ย ใหญ่ๆนี่เลยเอียดเอานั่นละหมดเรื่องอ่า ดึงขึ้นมาถ้าตามปกตินะคะเราก็จะเก็บกีบล่างทานนะคะแต่เนื่องจาก ตอนนี้กสิกรรมระเบิกบานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมนี่เราก็ได้มาประมาณนี้แล้วนะคะ เราไปแปลงนู้นกันละเอียดมาเราไปคะน้ายอดกัน แล้วเดี๋ยวเราไปเอา ตัดแบบสดๆให้เห็นกัน นี่แปลงนี้ก็ประมาณสักสามสิบวันค่ะ เอาละ บัดนี้ท่านก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมละเอียดยาวมาก นะคะเราก็จะขึ้นไปข้างบนอ่ะตอนนี้เราไปเอาเลส อ่ามาส่งมาประแขกช่วยนี่แหละค่ะหนึ่งหัวสองหัวนี่เอาหมด อ่า นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ อยากจะให้เห็นเห็นเลยนะคะเนี่ยว่ามันแข็งแรงมากใบเขาเนี่ยแลดูมีพลังแค่จับนี่ก็รู้แล้ว จริงๆเราเอาไว้เขาอีกได้นะคะแต่เนื่องจากเราจะปรับแปลงแล้ว อ่าค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะไอเอียจ๋ามีความรู้สึกยังไงบ้างตัดผักทุกเช้าเลยเนี่ย
ก็ ดีใจ <laughs> ภูมิใจที่ได้เห็น
ปลูก ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ชัดเจนนะคะเราก็วิ่งลงมาตรงนี้แล้วก็ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่วันนี้ไม่ธรรมดาค่ะวันนี้ป้าแขกจะปรับแปลงนะคะแล้วก็ลงต้นกล้ามหาศาลเลย
ค่ะ
จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร ในตัวคนจนศีลมือตีนจึงอาบธรรม รวยคนเรียนคนรู้แต่จนผู้ทำนำขาดแคลนผู้ย้ำทำจริง ไร มือซื่อตรงคงมัน จันยา จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร เมื่อไรจะรู้สักทีนะ
วันที่สิบสามธันวาคม
ว่ามีมากแล้วนักหนา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากที่พี่น้องจิตอาสาได้มาหลอมรวมพลังเกี่ยวข้าวเหนียว มาตำเป็นข้าวเม่าเมื่อวันที่ สิบสอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงเช้านี้มีพี่น้องจิตอาสาได้รวมพลังกันอีกครั้ง เพื่อเกี่ยวข้าวเหนียว พันแม่โจ้อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งข้าวแก่พร้อมเกี่ยวแล้ว มีพี่น้องจิตอาสาที่เข้ามาสมทบ ในเช้าวันนี้อีกหลายท่าน บางท่านก็เข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารกลางวัน บางท่านก็มาร่วมเกี่ยวข้าว ร่วมกับพี่น้อง เรามีทั้งชาวนาแบบตัวจริงและแบบมือสมัครใจ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมือสมัครใจ ด้วยความที่เป็นชาวนาแบบมือสมัครใจนี้ได้สร้างความสนุกสนานใน วิธีการเกี่ยวข้าวที่หลากหลายท่าทางจนต้องมีการสอนวิธีการเกี่ยวข้าว ในแปลงนี้มีน้ำขังอยู่บางที่ที่มีน้ำขังก็จะเป็นโคลน พี่น้องบางท่านที่ไม่สะดวกและไม่ถนัดในการเกี่ยวข้าว ก็จะรับมัดข้าวขึ้นไปตากข้างบน ในช่วงเช้า พี่น้องยังเกี่ยวข้าวไม่หมด เนื่องจากเก็บแบ่งไว้ให้พี่น้องที่ยังเข้ามาไม่ทัน พอตกเย็นเราได้ลงมาช่วยกันเกี่ยวข้าวอีกครั้งด้วยความสนุกสนาน ทุกคนมีความสุขกับการได้มาร่วมกับพี่น้องในการเกี่ยวข้าว ในชีวิตของพวกเรา ไม่ค่อยได้มีโอกาสในการที่จะมาทำในในเรื่องของการเกี่ยวข้าวแบบนี้ ทุกคนสดชื่นเบิกบาน ข้าวที่เกี่ยวแล้วจะมัดเป็นกำกำ จะนำมาตากแดด โดยตากให้กระจายไว้ข้างแปลงนา ในวันถัดไปก็จะมาพลิกมัดข้าวอีกครั้งเพื่อให้ข้าวแห้ง เมื่อข้าวแห้งดีแล้ว เราจะนำไปฟาดข้าวออกจากรวงเป็นลำดับต่อไป
รุ่งอรุณเรืองรองแสงทองไหลลงพื้นล่า แว่วเสียงนกจำนันจาณสวนป่านาบุญแดงใจ แผ่นดิ อุดมบุญนิยมปกฟ้าไทย ชีวิตตื่นจากหลับไหล
เย็นวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากที่เราตากข้าวเปลือกกันแห้งแล้ว พี่น้องก็ได้มารวมพลังกันอีกครั้ง เพื่อฟาดข้าวนำข้าวออกจากรวง การตีข้าวนวดข้าวด้วยคีมไม้ไผ่ แบบไทยบ้าน เป็นการนวดข้าวแบบดั้งเดิม ตีข้าวแบบวิถีอีสาน การนวดข้าวหรือการฟาดข้าว เป็นการทำให้ข้าวเปลือกหลุดออกจากรวง เราก็มีหลากหลายวิธีการ มัดข้าว กำข้าวมาฟาดกับแผงเหล็ก หรือฟาดกับพื้น พี่น้องจิตอาสา ฟาดข้าวตามความถนัดของแต่ละท่าน หลายท่านที่ไม่ใช่ชาวนาตัวจริง เป็นชาวนาสมัครใจเสียมากกว่า บางท่านไม่ถนัดฟาดข้าว ก็ลงไปในแปลงนาเพื่อที่จะไปกู้ข้าวนำข้าวมาให้พี่น้องฟาด
กลับมาหาสาระจริงของชีวิตเออ วันนี้บ้านนาเราทำบุญล้อมข้าว ทุกคนต่างนำข้าวมารวมกองร่วมกัน ได้พบได้เจอพูดคุยประสานสัมพันธ์ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันสุขทุกบรรเทา วันนี้บ้านนาเราทำบุญล้อมข้าว เด็กน้อยหนุ่มสาวผู้เฒ่ามากันพร้อมหน้า ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตื่นฟื้นขึ้น มา เป็นเพราะเราเห็นค่าของความสัมพันธ์
พี่น้องจิตอาสา
วันนี้บ้านนาเราทำบุญล้อมข้า
ก็ได้ร่วมแรงบุญกันฟาดข้าวจนเสร็จ เมื่อได้ข้าวเปลือกแล้ว
ว
เราก็จะนำข้าวเปลือกมาฝัด
กลับคืนบ้านเรา
เพื่อแยกเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์และเศษฟางออก
ยัง โลกมีสิ่งสวยงามยั่วยวนหยอกเย้า ลวงล่อเราลุ่ม หลงลืมความพอเพียง
ทำนาข้าวเหนียวหนึ่งแปลงในสวนป่านาบุญเก้า ได้ข้าวเหนียวทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กิโลโดยประมาณ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้ จากนั้นก็จะนำไปสีเป็นขั้นตอนต่อไป
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก
จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวย